สวัสดีค่ะน้องๆ คอร์ส ดรออิ้ง ในบทที่ 2 นี้เราจะเรียนเรื่องแสงและเงา Light and Shadow คือการวาดเส้นประกอบไปด้วยน้ำหนักแสงเงาที่เกิดขึ้นจากการแรเงา เพื่อให้ได้ค่าน้ำหนักเข้มอ่อนตามรูปทรงของวัตถุ ซึ่งทำให้เกิดเป็นภาพลวงตา แสดงให้เห็นเป็นรูปทรง สูง ต่ำ เว้า นูน ในลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ทั้งหมดนี้เกิดจากค่าความต่างของแสง การที่จะให้น้องๆเข้าใจเลือกแสงเงามากขึ้น ขอยกตัวอย่างจากวัตถุทรงกลม เพื่อให้เห็นค่าความต่างของแสงเงาระดับต่างๆ ซึ่งจะนำมาใช้ในการแรเงาต่อไปนี้ ค่าของแสงและเงามี 5 ระดับดังนี้ 1. แสงสว่างจัด High Light คือ บริเวณที่ถูกแสงโดยตรง เป็นจุดที่สว่างมากที่สุด 2. แสงสว่าง Light คือบริเวณที่ถูกแสงพอสมควร แสงสว่างที่เกิดขึ้นจะกระจายโดยรอบวัตถุ 3. เงา Shadow คือบริเวณอยู่ตรงข้ามแสงสว่าง หรือบริเวณที่ไม่ได้รับอิทธิพลจากแสง 4. แสงสะท้อน Reflect Light คือบริเวณที่ไม่ได้รับแสงโดยตรง แต่เป็นแสงที่เกิดจากการสะท้อนกลับของแสงจากวัตถุใกล้เคียง 5. เงาตกกระทบหรือเงาตกทอด Cast Shadow คือบริเวณที่เป็นเงาของวัตถุตกทอดไปตามพื้นที่ตั้งของวัตถุ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องแสงเงานะคะน้องๆ